ต่อไปนะครับนะ พยายามที่จะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับ โอเคครับ หน้าที่ 66 ก็ดูในหน้าตาหนังสือเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นบทเพลงนะครับ เสียดายนะครับนะที่ โปรแกรมนี้นะครับ หรือแอปพลิเคชันนี้ไม่สามารถใส่เนื้อเพลงเข้ามาให้นักเรียนได้ฟังได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คุณครูจะแปลเนื้อเพลงให้ฟังก็แล้วกันนะครับ Listen and chant นะครับ Listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ chant c h a n t นะครับ แปลว่าร้องเพลงหรือแปลว่าสวดมนต์แต่ในที่นี้หมายถึงร้องเพลงนะครับ Listen and chant ฟังและร้องเพลง ชื่อเพลงคือชื่อเพลง The Sea นะครับ The Sea ก็แปลว่าทะเลนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูคำแปลกันในเนื้อเพลง The sea the sea นะครับคำอ่านก่อนนะ The sea the sea ก็คือทะเลทะเล I like the sea ฉันชอบทะเล The beach the beach นะครับ beach แปลว่าชายหาดนะครับชายหาดชายหาด I like the beach ฉันชอบชายหาด The trees เห็นไหมครับ เติม s เป็นพหูพจน์นะครับ the นำหน้าได้ทั้งคำนามเอกพจน์และพหูพจน์นะครับผม I like the trees ฉันชอบ ต้นไม้ เพราะฉะนั้นแปลอีกทีหนึ่งนะครับ ทะเลทะเล ฉันชอบทะเลชายหาดชายหาด ฉันชอบชายหาด ต้นไม้ต้นไม้ ฉันชอบต้นไม้ โอเคครับ ยากไหมครับ ไม่ยากเลย นกยิบยิบก็มีส่วนร่วมเขาด้วยเลยพูดว่า I like แหมพอว่าจะ เอาเมาส์ชี้ลงด้านล่างเนี่ยจะขึ้น เครื่องหมายสีดำก็มาทับนะครับ มองไม่เห็นนะครับ I like trees เห็นไหมครับ trees เติม s ใช้ article นำหน้าก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะครับนะ เพราะมี s อยู่แล้วนะครับ ก็แปลว่าฉันชอบต้นไม้หลาย ๆ ต้น โอเค เป็นว่าจบหน้าที่ 66 นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.